อันนี้ได้สร้างอ่าเพราะว่ามีทางเอฟซีน่ะเพิ่นถามดิอ่าเพิ่น,นถามถามว่าจะอะไรถามผมมีปัญหามผมมีปัญหาเนาะ<ช>อันนี้น่ะช่วยบอกทางกันหนาผมม่พี่น้องเพิ่นได้เป็นยังคือต้องได้เอาสองกันเที่ยงกันนะเพราะว่ามันเต็มนาสอตัวนี้เข้าเอื้อมมาฟาเศราเออฟาเศร้า,าขั้นห่อเดียวบ่ได้ดิ โอ้ยผมเป็นพี่น้องกับทักทายสบายดีเด้อน้องพอพี่น้องอยู่ในเอพีโซนเนาะอ่าว่าแล้วก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านของทางอาไอ้วียงเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็คือทางสร้างเพิ่นอ่ากำลังอ่าขุดล่องบ่อนจะที่คาดในเนบืองนี่เนาะอืมอะไรพี่น้องเอ้ยอ่าทางสร้างเพิ่นก็บก,กำลังโอ้หลายคนนี้นี่เนาะเม่บนบด้วนี่เนาะต่อไปนี่ เห็ดเห็ดเห็ดบันเล่บันบ่ก้อนนี่เห็นนะบ่โอ้ลายคนดีนี่เนาะเป๊บเดียวไวขนาดนี้ยังมาบ๊อบบ่โอ้ต้อมาบ๊ดหลายคนนี่โอ้ด่พี่แองลายโอ้เนาะขักลายขักลายพี่แองเลย ก็ทุกคน่นจะคลังเลยโอ้กำลังขุดเนาะกำลังขุดล่องไอ้พี่น้องอ่าล่องบนเวลาจะอ่าเสียขานอ่าตอนนี้สร้างเป็นการกำลังเึ็ดอยู่โอ้ตัวสรางกลางกับขุดคือกันด้่นิเนาะอืมโดยพี่น้องเมนเมนไม่บอกตัดตัดกับเห็ดเมนบอตัดกับเห็ดคือกันเนาะ อ่าบ่ได้ก็ทุกเช้าทุกห้องเนาะอ่าเฮ็ดคือกันหมาเลยพี่น้องเปิตเดี๋ยวๆเดี๋ยนี่จะกดนําเรียบร้อยเนาะครับพี่น้องเออกะินบ็อกินบ็อกเอามาตั้งบนสิเทคาน่ได้เนาะแม่นบ่โอ้เพิ่นผู้นี้ดอกเนาะพ่อพี่น้องเพิ่น่เป็เนาะ อาว่าเราก็จะเอาดินเนาะมามามาตั้งเนาะมาตั้งได้ก็ทีเอาอันเด็กมาหมัดเทียคาดเนาะแบบนี้โอ้โหโอ้พี่น้องจังใดก็มีแต่ว่าติดตามรับชมเบิึงเนาะเพราะว่าทั้งหมดจิตอิงมืัอนี่ก็ทำเป็นจางการนี่ยก็พรมพี่น้องดูเนี่ยก็ถือว่าดีใจน้ำที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นเนาะได้รับความช่วยเหลือจากทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นป้อใหญ่ดีเลยพี่น้องเนาะ เป็นเท่าไหร่ก th ็9 7บ่9 7เนาะอืม9 7พี่น้องก็คือว่าได้เนาะบงมุนเลยเกือบมุนเลยโอ้กําลังกําลังเทเนาะตอนนี้ชาเพิ่นก็กําลังเริ่มเด้อพี่น้องหลายคน อันนี้จะวางวางอยู่พื้นกอนบล็อกแม่นบ่อืพี่น้องคือชางอยู่ทางบ้านเฮาเฮ็ดเด้อเนาะ้ก็ออยั่านนีอันนี้บ่ใส่เด็กแม่นบ่โอ้โอ๊สูงเติบได้ซิเนาะนี่เนาะ70โอ้70ติ ถือว่าสูวงเติบหนึ่งเนาะหาแล้วก็ต้องได้เอาดินมาทมขึ้นคูนขึ้นอีกได้พี่น้องอืมิ่งก่อนเนาะหาสร้างเพิ่นเสร็จอะอีอย่างต่อไปอีกกำลังเด้อพี่น้องเด้อเนาะหากำลังเห็ดกำลังเฮ็ด หลายคนมันดีเนาะนี่เนาะผู้คุเดอม่ศด้หลายคนคแห่งดีเนาะได้ผีเปลืองไกลคุณผิน่าผู้คุดก็คุดพีน้องไ้ผู้ผสมปูนกับผสมผู้คนบอกมากอะ ตั <Christina. S 1> <c oughs> ้งห้ายิงเนาะภูเก็บบ็อกเซรอีกก็ตั้งห้ายิงสุดยอดเลยก็คนบ้านนี่เองด้บ่พอโอ้เป็นคนบ้านบ้านเดียวกันเลยเนาะอันนี้กะกะว่าสิอยู่ในประมาณจัดมื่นครว่าก่อเอ๋อเทคานนี่ประมาณทีหนึ่งบ่ประมาณทีหนึ่งเลยพี่น้อง นะมีตระบามื่นกับมาอีกเนาะแม่นบ๊อมื่นกับมามาจะทำอะไรอ่วคุณไอ้เนาะมาจะทางานจบคุณไอ้พี่น้องเออนั่นเดีย๋ยวคุณคุดแป๊บเดียวนึงสมว่าหลายคนณในดีคือว่าเนี่ยเป็นยังไงตัวปันน๊ดนี่โอ้ยปาคือหัวคัดแค่เลยโอ้ยเนาะเอาสบายดีรู้เนาะอิ่มข้างอิ่มแน,น่แล้วแม่นบ๊ เออสาลานน้อยกินนี่นะแม่นบ่เออเอ้อมายังอันนี้ป้องปลาบ่แม่นแกเหลอบ่อือกานคืออล่อ่าเนาะค่ดีใจนําเด้อเด้อเนาะพุ่นปอตกอ่ากําลังอ่าตั้งเสาขึ้นพี่น้องอ่าตั้งเสาขึ้นพุ่นละอีกประมาณจักกะา6 7มื้ออาทิตย์นึงพี่น้องเพิ่นว่าคือสิแล้วอดอกอาทิตย์นึงอ่าประมาณอาทิตย์นึงเนาะเพื่อไว้เออปา เดือนหนาดิแมเพิ่นตันซื้อใหม่เดือนหนาพิ่นเวต้องเดือนหนาน้องเนม่น้องเดือนหนาเนาะออไม่บ้นแรกแล้วตัโอ้นาะเราาอยู่นี่นี่แม่บ้านนกบุญัวนั่นเหรใกล้ใกล้กันต้นไม้นั่นคือสีเอาออกยุบนี้เนาะ กที่ไทยบรรยากาศเด้อน้องพะเพียงเห่กับผมเองีน้องเอันนี้จะเป็นไม้ติ๋วน้ะงพนเ้อแอาออกไปเลยเนาะบนท่นควงคว้ายนอยู่ทางในหุ่นอือทางน้องย้ยทางน้องเดอนชู่น้องเดอนชอ่ามีคน จังกำลังอยู่อยู่อยู่มันบ่ไรเนาะอืมโถนี่เอาก็ยังสู้เพื่อน้องเอออ้อาน้ําเทนีเนาะนี่เนาะน้ําก็บ่ได้ไกลดอกเนาะพ่อพี่น้องยุ่มใส่จนกลัวเฮือนสิแล้วเด้นี่เนาะือว่าเติมนึงอยู่ด้พ่อพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีไฟฟ้าเนาะ่คั่นว่ามีไฟฟ้าังสิว่าคได้พี่น้อง อ่าสิได้เอาในไดมาใช่แล้วกันจนกลัวเฮื่อนเลวนะนยุ่มแล้วก็เอเช่นี้ที่นาะยุ่มแล้วก็เอะรอม่อเออรกัน้ำเนาะพราะว่แถวนี้พูดเข้ามาไปเอายูนองแห้งไก่น่อยเนาะแห้งไก่มันไ่อยากแห้นาห ไปเพื่ได um <po uh, ้ลาริงกันนะแกเอาาได้ดยเอาไปตน้เหม่ได้ออมืนเอาอะไรอรออย่าบบทันคนกบักโอ้แกเอาะอย่าบบทันเลยสคุณหลายคนเนาะอยู่กันนีู่นับคุณหนึ่งสองสี่ห เอ็ดเก้าก็เก่าคนในไรฟิโร่ไงสิบคนทั้งคนหนาเพิ่นเนาะอืมบรรยากาศไปนํากันเด้อเนาะอ่ามบรนีากาคือว่าอะไรเพราะว่าทางอนาบรูเซนเพิ่นอ่ากได้รับนาทีเป็นสภาพดุนะคกับทางพระรักภูใหญ่เพิ่นอ่าซื้ออ่าเข่าอ่าก็ของกินกับเขาน้องฟอ่น้องเอามาสู่ทับทีมงานกินนลครับทีมงานสร้างน้ำเนาะตุนเต้ นี่ด้องออ๋อญาิเบิง่พี่น้องบ่สิเงสิถามเบิงทางสร้างเนาะเพราะว่าทาง FC เนาะหาทางฝั่งไทยเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นอ่าให้ความสงสัยอ่ามาแล้วก็แบบว่าเออเป็นยังางพ่อพี่น้องเรื่องที่คคาอันนั้นนะอ่าเรื่องเอาดินนั้นเป็นยังคือต้องเอา2ชนเนาะอ่ามันจะเปืองแล้วนะเดี๋ยวสิถามเบิเพราะว่าทาง FC ทางฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายพี่น้องเอ้ย ่าเดี๋ยวจะถามเบึงเห็ดผลเนาะ,ะแต่ว่าแต่จะสร้างทุกคนเลยพี่น้องเพราะว่าเหตุเฮือนบจิตเองเริ่มต้นจากการเทค่าเนี่ยโบจิตเ,เองเห็นเกือบทุกคนเลยเห็นนะน้องพี่นอ้องอ่าเดี๋ยวจะถามเบึงผนเนาะ,อ,ะอันนี้ได้สร้างอ่าเพราะว่ามีทางเอฟซีนะเพิ่นถามดิ อ่า๋ยวผมถามถามว่าจะอะมีปัญหามีปัญหาเนาะอันนี้น่ะช่วยบอกท่านกานาผมไม่พี่น้องพู่ดในเป็นยังคือต้องได้เอาสองอันเที่ยงกันนะน่เพราะว่ามันเต็มนาเสาตัวนี้เข้าเอื้อมเราฝาเสาเออฝาเสาข้างนอกเอาเดียวบ่ได้ดิเอาอันเดียวมันได้อยู่มันบ้านเขาสิเทคานเขาต้องได้ปูแปนทางทางนี้โอ้มันมันจะหยุงยากแน่กันตัวนั้นเหมือนบ่แต่ว่าอันนี้มันจะแข็งแห้งอีกเหมือนบ่แข็งแห้งตืนตัวนี้เออมันมาตรฐานของมันนี่โอ้อันนี้คือในมาตรฐานเนาะ นั่นแหละพี่น้องอันนี้คือจะเป็นน่นะเหตุผลเนาะ,ะตรงที่ว่าทาั้งสร้างเพิ่นอเอาสองซ้อนสองซ้อนอโกเฮียงกันเ <บา S 1> ข้าไปบาราัฟทอฟาทอคานมาแล้วมันจะมันจะลงไหมเนาะนี่นม,นมันจะแข็งตัวโอ้ก็งีโ้โอ้นี่คือจะเป็นเหตุผลเด้อพี่น้องเพราะว่าคือคานนี่ก็จะอยู่บางนี้เนาะคานอยู่บางนี้ยบั อยู่พี่หลังคันอกอฮอดน,นี่อันนี้มันจะซานเล็กชอกปูนมาแล้วมันจะอยู่พี่วันนี้กับปูนนี่มันไม่ได้อยู่แต่อยู่นี่แน่นอนมันตกลงกันล่องนี่เลยเนาะนไปตามล่องเลยเออพี่น้องอันนี้คือจะเป็นสร้างคนโบกได้เพราะว่าน,นี่กับบริมีแต่ว่วาทางสร้างคนโบ้บ้านเฮาเนาะก็เจ้าเหิริจะเป็นแบบนี้เลยเลยแบบนี้ตลอดเนาะสร้างค,ไคไนไหนคนไหนก็มีแต่ว่าเริ่มต้นจาก ก็ซองอันเฮี้ยงกันแล้วกัเทข้านนก็นอกจากนั้นหลังข้างขึ้นไปก็เป็นแต่เดียวานี้เนาะมอาซิปขึ้นไปเลยแบบนี้เออภาษาสันต่อนะอันนี้ภาาชาวันนั้นภาาซิบเป็นบเออ่อยคองเนด ผมนี่ปันหาสบายดากเลยถามมาโลอดไม่ได้ฆ่ายังสักอย่างเอ๋ถามมาเลยเนาะถามมาโลดบ่ของบ่ค่ายังเลยเนาะมมากเลนี่เลยบ่จิตเนาะงเผื่น้องบางผู้บางคนพ่นอายกล้องนั่แหละโอ้ยรุ่นนี้บ่มีไอยเอออันนี้จะเป็นยังแต่อายขนาดบ้านบ่จิตยัง่ทันได้มาเรายังคลองอันใดได้คลองวงจรเห็นโอ้ยังถามหาเลยเป็นบ่ ทำหาเลยเนาะบ่ได yeah, ้อายเพราะว่า hmm. ม oh, ันเคยไปในวงการของศิลปินอยู่แล้วโอ้ศิลปินแบบใดแบบใดนั่นแม่นบ่ศิลปินรจํานสบายยามดอกยามๆงานนี่สบายดากเลยเออสบายดากเลยว่ซั่นเนาะบ่แม่นโอ้ยเดาดเออมันมันมันสไตล์ของมันเออเป็นเป็นเป็นโคโศกบ่แม่นเออ งานดองแบบนี้แบบวองบาซีสู่ควันขึ้นเพือนไม่ใส่ก็เบลงงามนี่สบายเออบม่ได้ใส่เนี่ยจะพอดองคุณเป็นนักปั้นอาจารย์น้ำเน่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เน้อร้องเพลงก็ได้โอ้ก็้ามาลองเพลงก็ได้นี่บุญอยากโชว์ในโบ้เนาะโอ้ยต่โบ้เป็นยังไงเอ้ได้โบ้จักผลงานเพลงนี่เฮ้เป็นยังดอกเน้บอกกับาพายโลดจ้าขักขนาดเนาะ

อย่างนั้นม่อย่างเดียวที่เป่นแถวนานนอนดิโอ้ยใครแน่ไม่เแ่าก็ได้ยิได้หยกเมียนั่นเป็นวเออนันและวะโอ้นี่ได้พี่น้องสามแถวเนาะอ่านอกจากนั้นก็จะมีแต่ว่ามัดเด็ก้ก็ที่คันมาแล้วที่มัดเล็กแลควันมันจะขึ้นที่อันนี้เอออันนีม่ผลของเพิ่นได้พี่น้องเอาพี่น้องเลย อชาไคือโน้ดเนาะโคชกคนนี้เนาะน้ำหัซิบอยู่บอโคชกนั่นบัวเดี๋ยวบ้าโหม่น้าบางอย่างเนาะเมนบอชูชื่อเต้เก่าเนาะแล้วก็เริ่มต้นจากชูไม่เหมมนบอกบุคออยบุคออยหดซเออการงานเดี๋ยวโดนหนึ่งสอามตนเริ่มต้นหนึ่งไม่เนาะ ัน่าน้องพ่อพี่น้องอันนี้จะเป็นวนะก็ชคดจะเป็นแบนี่เนาะโอ้คักู่ได้แล้น้องพ่อพี่น้องเอางามๆได้ล่ะเพราะว่าแมนออกไปทั่วโลกได้ล่ะเด้อนี่เด้อเออเจ้อสมับไทยรักใจ กะดิบน้องที่เาหานนี่ยนี่ได้กได้ยืมเงิเออตะบ่ทาๆเพิ่นสิก่อนี่เด้องเนาะหางามอยู่ได้ล่ะเนาะบ่ได้ก็คือเวลาที่ที่คานน่ะคือมันเต็มเสาเลยอ่าคั่นแบบว่าเอาอันนึงน่ะเพิ่นสิได้เอาไม่เป็นห้องพื้นเนาะห้องพื้นให้เพิ่นสิอ่ามันจะยุ่งยาก คานลุมนี่ยพอวันที่ให้มันเต็มหน้าเสาเนี่ม,มันบือแมนคานเอ็นตัวนี้เขาเอิ้นว่าขั้นเท้าเออ,เอ,อถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าคานยี่สิเอ,อเนีเออ่ยนั่นโมเท้ากับยี่สิบเป็นเดียวกันเลยมั้ยหมอเออเออท้าเท้าบอกภาษาไทยขันยี่สิเลาะคักเนาะพอพี่น้องแตข็งไม่สบายก็ คืออันนี้คือว่าคอเนีายจากที่แบบว่าภาษาท้องถิ่นก็คืออันนี้ยก็ตีขึ้นไปเนาะก็ตีไปอ้อเบอรเลยเลยพี่น้องก็แบบนี้เข้าไปเลยเลยอ่าทุกห้องทุกห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยเลยพี่น้องอ่ามันแกนเนาะอ่าเหล่านี้ก็ได้นอกจากนั้นก็มีแต่ว่าเที่คานีในแบบกับกออันนึงอันนึงอันนึงขึ้นไปเดี่ยวนเดี่ยวก็ไปจนกว่าจะสำเร็จพุ่นแหละบัดนี้ก็ได้กออันล้างจาก หลังคานตัวนี้ก่อขึ้นไปครับเจ้าก้อนเดียวขึ้นมาจังที่เลยอันนี้เขาเอื่อนมาฝาซิปตัวนี้เลยได้จากช่างเบดึงนี่กองบล็อกน้ำหันกะพออยู่บนเอวมันนี่พอเนาะเดี๋ยวองพอผิดตรงนี้ลองถามมึงก็ได้หนึ่งพันก้อนสามแถวได้หมดเชนได้ทางนี้ อ๋พันกรนี่นี่ได้เนาะโอ้เคยเห็นได้ไปว่าพันกอั้งชุดล้วมาพี่ได้นี่พันิตไปพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยมันจะบเสียเวลาเออใช่กับซ่าอยู่บนเดียวเนาะไปก็ไปบนเดียวนาะไปไปไปพร้อมกันมาเลยนี่เปืนพไปพร้อมกันเน้อเนาะมใส่ลวดขนาด้นาะมจิตเนาะค่ะค่ะค่ะอง กะปลอมได้พ um hey, uh ี่้เออมื้อนี้สิว่าได้เทคานมื้อนี้เนาะโอ้เทคานมื้อนี้เกือบแล้วพี่น้องยอมได้บ่สิก็ได้มนบ่หลคนน3กอกยังบ่ทันกมันบ่ทัน้า้าตอนเฮาเล็กๆเนาะซ่าน้ําคานเนาะคําว่าเฮ็ดเฮือนนี่เนาะ มันเล็กดิเอาใชาไหมไ่ได้บ่อยแกมือไ้เลยเนาะคุณก่อเลยทั้งนั้นเอาคุณแดงก่เลยว่าจิตนแดงบ้างวุ้้ใส่เขียวมาเนาะนรุนแดงนะมันมันแข็งได้แข็งไวไปไปพร้อมกันไปชิเลยเนาะไวดี ปกติถึงหวยไปไปแถวเนิงก้อนแมนไปแถวเนิงก้อนอะไรก็จะไปอันนี้จำพูดใดเป็นแล้วลเนาะสุดเาะเนาไปเอาสูตรกได้ใช้คือบรงเทพนะจังปารุีกรุงเทพเาจะกรุงเทพบริธรรมดาได้เนาะมาจะเกึกตะไกลจะได้เสนี่เนาะเา้เนาจบียอ เพราะว่าเด็กมันลับเมาอยู่แถวขน,นั้นเนี้หลาบบุรีโอ้ยไปเป็นเด็กเขากเ็เลยมาเป็นสางโอ,โอ้ไปเอามาก็ไปเป็นเด็กเขาได้มาแล้วมาเป็นเด็กเขามาเป็นหัวหน้าอย,ยู่บ้านเขาเนาะอ่ะเขาต้องไปหาผู้เรียนมาดิไปหาประสบการณ์ประสบการณ์ด้วแบบยกัเป็นคนเวียดฮ <laughs> ่าฮ่าหน้าคนเวียดมาสอนนะแต่ว่าไปเป็นยุทธไทยมันบ่ โอ้ยหนูผิดรองไอ้อ๊อาคือสิประมาณนี้แหละผิดรองไอ้เบ่าโยกเบ่าหัวกันไปเนาะกานี่ดินะทั้งสร้างเพิ่นเก่ากองขีดมาเรียงเลียงเลียงเลียงไว้อ่าตอนนี้ก็ทั้งสร้างเพิ่นกับกำลังเฮ็ดอยู่เนาะหลายคนก็หลายค้นซอยกันก็คือเร็วไวเนาะเออคุณผิดรองอันี่ก็ฟุตลองโฟนกับเบรยานเนาะนี่เนาะชีชุ่มเบรยานเนาะ าเออบักดึดๆกรนยังเอาเพียงในี uh, ่ด้วยนี่เนาะขีดดินวางนี่บัหาเอาอืนมาทมก็ได้นี่เนาะเอามาตรฐานนะเออมาตรฐานมันเสียทั้งโครงการเออ คือว่าเลยพี่น้องจะสร้างก็มีรายสร้างอยู่เนาะมีแต่คนเก่งๆริงหรอกจากที่บริจิตเบื้องนึ่งก็ได้เอาโอเคน้องพ่อพี่น้องคือสีประมาณนี้แหละได้ถ่ายบรรยากาศนะครับพูดแม่พี่น้องเอออันนั้นไดนมาตะไกรเลยเม็นบอกโอ้ยน้องอ๋อชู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 เรื่องไรก็ได้พูดแล้วเดี๋ยวมีโอกาสอีกเมื่อหน้าเดี๋ยวทางบริจิตตน้องพ่อพี่น้องจะได้มา ถ่า,ายคลิปให้ทั้งพเมพี่น้องบึ้งนาะหาแต่ว่าตอนนี้ก็พคนได้พี่น้องบรรย่างกรุงมัจยก,กาศมันก็คือจะได้ข่อยขำยำแดงกันเข้ามาแล้วจะได้ขอตัวจบคลิปเลยพี่น้องเลยเนาอย่างไรก็มีแต่ว้าพิดพลาดประกันใดกับขอโทษขอแพร่นำได้หลายเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยกาสำหรับที่นี่ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะขอบุญกับคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าช่วยกันเข้ามาเนาะขอให้ทังผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีเฮงบนจิตเองอขอกล่าคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง